เปิดที่มาร้านขนมเอแคร์สุดปัง นุ้ยเอแคร์นมสด พ่อค้าอายุ 20 ที่เริ่มต้นขายขนมช่วยแม่ตั้งแต่ป.3 จนเรียนจบ ปวช.3 ออกมาช่วยแม่ขายสร้างยอดขายสุดปังวันละหมื่น เดือนละ 300,000 ด้วยสูตรขนมที่คุณแม่ชื่นชอบ จากขนมเอแคร์ธรรมดาสู่การสร้างรายได้ให้ครอบครัวในวันนี้ พร้อมต่อยอดขยายสาขาเพิ่ม นายทิวาธีรศักดิ์สกุลชัย อายุ 20 ปี เจ้าของร้านนุ้ยเอแคร์นมสดเล่าว่าร้านขนมเริ่มต้นมาจากคุณแม่ขายมาก่อนตั้งแต่คุณทิวาเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งคุณแม่จะเปิดร้านขายขนมหน้าโรงเรียน และรอเวลาเลิกเรียนของลูกชาย ซึ่งหลังจากเลิกเรียนคุณทิวาก็ได้มาช่วยขายขนมกับคุณแม่ด้วย จนกระทั่งคุณทิวาเรียนจบในระดับชั้น ปวช 3 ก็ได้มาช่วยคุณแม่ขายขนมอย่างเต็มตัว ปัจจุบันช่วยขายเต็มตัวได้ประมาณ 2 ปี ส่วนร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จุดเด่นของขนมเอแคร์นั้นจะมีขนาดเล็ก หรือเรียกว่าเอแคร์จิ๋ว รวมถึงไส้ขนมมีรสชาติหวานน้อยตอบโจทย์กลุ่มคนรุ่นใหม่ที่นิยมกินขนมที่มีรสหวานน้อยทำให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้เป็นอย่างดี ส่วนมากจะเป็นลูกค้านักเรียนนักศึกษาขายในราคาลูกละ 2 บาท โดยทางร้านจะขายราคาเริ่มต้นที่กล่องละ 20 บาทขึ้นไป ปัจจุบันขนมเอแคร์มีทั้งหมด 1 ไส้คือไส้ครีมนมสด ผลิตสดทุกวัน สามารถเก็บในตู้เย็นได้ 2 วัน ในส่วนของกำลังการผลิตหากเป็นวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ลูก ส่วนวันเสาร์อาทิตย์จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 12,000 ลูก ปัจจุบันทางร้านได้รับผลตอบรับที่ดีจากลูกค้าและขายขนมหมดทุกวัน บางวันขายขนมเอแคร์ 12,000 ลูก หมดภายใน 3 ชั่วโมงทางร้านเปิดขายตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มครึ่งที่ตลาดนัดเซฟวันโก ในอนาคตทางร้านมีการวางแผนต่อยอดธุรกิจให้เป็นไปในทิศทางของการเพิ่มไส้ขนม ขยายสาขาเพิ่ม เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าและเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นสำหรับรายได้ของการขายขนมเอแคร์ใน 1 วันสามารถสร้างรายได้ได้ประมาณ 10,000 ถึง 12,000 บาท ถ้าหากนับเป็นรายเดือนก็จะประมาณ 300,000 ถึง 600,000 บาท ซึ่งยอดขายทั้งหมดนี้รวมทั้งต้นทุนและกำไรที่ได้แล้วนั่นเอง